คือตั้งแต่วันนั้นนะ8 ปีที่แล้วหนูไม่คิดเลยว่าแบบวันเนี้ยหนูจะนั่งตรงเนี้ย <laughs> 8 ปีแล้วอะหนูก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลานานแล้วก็โอ๊ยจะร้องไห้อะ
8 ปี8 ปีโอ้
<laughs> อีก2 ปีก็คือครบ10แล้วอะคือแบบหนูอะไม่คิดว่าตัวเองอะจะแบบยืนระยะหรือว่าทำในสิ่งเนี้ยแบบคือเรารักในสิ่งนี้แหละแต่เราไม่คิดว่า
อืม
เฮ้ยโอเค เราจะมี วันที่ทุกคนแบบยังฟังเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็รักเรามากขึ้นด้วยนะ
อืม
อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะให้ร้องเพลงแต่ว่าตอนนี้คือร้องไห้แล้ว
<laughs> จริง โอ้ ก็รู้สึกว่า8 ปีที่ผ่านมาก็คือผ่าน หลายๆ stage ที่แบบว่าเป็นแบบ stage ชีวิตหรือว่า stage แบบบนเวทีใดๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบโอ้โหแบบ
อืมอืมอืม
นี่มันแบบ คือรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากแล้วก็ เหมือน ได้ทำในสิ่งที่รักอะจนทุกวันเนี้ยก็ยังทำในสิ่งที่ชอบอยู่แบบ
อืม โอ้
เมื่อวานก็เพิ่งไปทำมาวันนี้ก็ได้มานั่งคุยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่
ยังแบบยังรู้สึกว่าโชคดีค่ะแล้วก็แบบหลายๆคนก็
อืม
ยังติดตามอะไรเงี้ยเวลาพูดถึงเพลงเนี้ยหรือพูดถึงจุดเริ่มต้นทีไรอ่ะหนูเป็นอย่างงี้ทุกทีเลยพี่เซนคือหนูเป็นหมดเล้ยถ้าไปดูในคอนเสิร์ตหนูก็จะเป็นอย่างเงี้ยคอนเสิร์ตครั้งแรกหนูร้องไห้ไปครึ่งชั่วโมง
ไหม โอ้ โอ้โอ อืม
เหมือนแบบมันเหมือนแบบว่าดีใจอะมันเป็นน้ำตาแห่งแบบความรู้สึกที่ดีแต่ข้อดีของอิงก็คือร้องเพลงต่อได้เลย
<laughs> อืม เนาะ ต่อได้เลยเหงาเหงาได้เลยทุกคนพร้อมเหงาเหงานะคะ
ใช่ <laughs> มาที่เราห่างกันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไรเหงาเหมือนฉันบ้างไหม ค่ำคืนเหน็บหนาวฉันยังต้องทนเดียวดายส่วนเธอเองนั้นเป็นอย่างไร ดึกดื่นกลางคืนแบบนี้ไม่รู้ว่าเธอจะนอนหลับได้ไหม เหงาเหมือนกันบ้างไหม ข่มตานอนแล้วหัวใจก็ยังวุ่นวายจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานเท่าไร ไม่อยากอยู่แบบเงาเงา
อื
เย้
มสุดยอด
ทุกคนเชียร์อย่างเงี้ยเลย